ครับวันนี้อีสานไทเลยครับผม มีเมนูมาฝากวันนี้ ครับเออคว้าหนูมีปิ๊ก <laughs> หนูมีปิ๊กครับ
ใส่
นี่ หนูมีปิ๊กหนูมีปิ๊ก กินยังกินยังกินซอยครับวันนี้
เอาทุกอย่าง แต่ตะกร้ามาเลย
โคกตำเบาๆนะมันจะแตกแล้ว
เออฝูงบินตามไล่ครับวันนี้ได้ ฟักลาบก็ได้อยู่ในมุ้ง <laughs> บาสจับหอดโทรศัพท์เนี่ย อันนั้นให้เป็นลาบครับผม ไล่จังครับ หนึ่งวัน อยู่สวนครับกำลังเฮ็ดบ้านสวน บรรยากาศรอบๆ นู่นครับอันมีแม่ค้ามาขายตำส้มครับอยู่อันนี้ก็ได้ <laughs> นี่อ่างน้ำครับ ทะเลเคลื่อนที่ สูบน้ำมาแต่ลองพูนครับ และโซลาร์เซลล์ขึ้นมา <laughs> ก็เลยเฮ็ดกับข้าวกินช่วยกัน
เดี๋ยวมันพาก็ให้ยาจับมาน้ำนี้มันช่วยงาน
ไม่เป็นไร ชิวๆ เชฟเฮากำลังคั่วอยู่ โอ้กินคือบอกโทรศัพท์ผมเนาะหอมห่วยๆ อืม อืม
เลยซื้อมาอะไรก็ไม่ได้ซื้อเครื่อง
อ่ะเบิ่งไปยาวๆ <laughs> อันนี้ พอครัวรับครับพอครัวรับ ส้มตำครับ ปิดไว้ป่านจันไฮโลเลย ตะเอนี่ ตำน้ำผักสะท้อน โอ้ใส่ใส่กุ้งพร้อม นี่ผัก คั่วครับเนี่ยครับ อีแลอีล่ามแล้วมันนานได้กินก็เลยคั่วเอา ปึ๊บ
มีพริกพวกว่าเหรอ นี่
นี่
อืมแมงวันไล่ยังครับ
เขาข้างไหนบ่
เมื่อนั้นพอต้นคว้า
ฮะ
ลุงเป็นคนเฮ็ดลาบ
<laughs> เป็นซะได้ล่ะ
โอ้สุดจะพูดนะพี่กับข้าวว่าแซ่บปะ
อืม
เอานางมือนี้ซี่ถือบ่แม่น
โอ้กินบก
มือแหลงก็ก็
กินบกเกรงใจแดดเลยบ่บ่ไหววะ
เอาข่าว
นี่
เอานี่บอกไป
ใส่ขอบขอบพีเมตรครับเนี่ย <laughs> ขอบขอบพีเมตรบอ
โอ้โหโหโห
อย่าทายต่อสายสุรสเด้อ
โอ้ย
ใส่สุดรสยังใส่ขนมทั้งหลายเลยวะ
ถามว่าใส่สุรสบอบอนี่บ่ใส่บ่กิน
มาไล่ใครแล้วแมงวันนะ
บางคืออะไรคะบาง
กระโลกบิน
เอออุ้มอุ้มห่างนั้นเลยโคกนะย่ำแตะ เรา
<laughs> คกบ่อะไรเนี่ย <laughs> อย่างรถยุ่มใส่กันอยู่นะ อืม
เอาหันไปได้มีซ้ำได้ย้อนอยู่ละ
เออ
ย้อนรู้ไข่ก็ต่ำบางไม่หรอ ปลานี่ตัดบางไม่ต่ำไปทีเนี้ยวะ
ใครก็คนเอาเยอะ อืมเบิ่งไอ้ขึ้นทวนๆ
เข้ามา
พี่อยู่ไหม
ได้แล้ว
หอมเลยครับ
กองมือเช้านี่ไม่ได้กิน บ่
ขนาดอยู่ในมุ้งมันยังนำเข้าไปเบิ่งดู อืม
โอ้ย
เอามันตอมอยู่เนี่ยน้ำมันหวดแล้วเข้าแล้วเป็นยังไง
กระดูกน้อยให้มาบางนะ
เออแซ่บหน้าแซ่บตาเบิดครับตัวนี้นะ
เด็ดกับเด็ด
ของหอม ของเพชรขี้ตูบะเคีย
ใครอยู่
ใบผักคุณเลิศ โอ้
น่าใส่เลย ใส่กันเลย
น้ำเพียบดิ
น้ำเพียบไม่ได้กล่องเหรอ บอกเด้อ
เอาไปให้เลย
ปึ๊บ
แล้วก็
เพียพร้อมเพียพร้อม เตาปิกนิก นี่ส่งข้องกันแล้ว
สุดส่งของส่งของอ่ะ
ซ้อนซ้อนซ้อน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยอ่อนนั้นตักได้ดี
ซ้อนเฮียปากเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาซ้อนกัน นี่ นี่ ปึ๊บ ซ้อนนั้นเฮียปากเบิด อืม
ใจเย็นหน่อยก่อน
จะเห็นละน้อยอืมหอมขึ้นจัง
ใจเพียอะไรต้องขอขม อืมขมอย่างนี้ต้อง ขมโคตรขม
อืม ขนาด อุ้ยนั่นทำกันลาบขับสัวสัวสิโคก
เดี๋ยวกินหางกันเด้อ
บุ้ย อันน่ะแบงคักเลย เห็นคักจัง
เห็นจังบ่
แมนครับ ลาบสัวสิโคก เบิดเมียงมัน
ระวังโคกแตกด้วย
พาพงหลงขั้นก็ได้ฮอบอ่ะนะเฮ้ย เข้าไปไม่ได้ครับ
ไหนไหนไหน ตัวนี้ห้าร้อยตัวนี้
หนูใหญ่ห้าร้อย ลมมา เอาน้ำใส่เป็นเอาเจาะแล้วเป็นตะแซ่บมั้ง
แล้วไปที่ไหน เอา วางโต๊ะไม่ยัง
เอาบึงมันฟดอีกเขียนหนึ่งมันเนี่ย
บริปรุงให้ทุกคน
ฟดขึ้นละ
บริกองก่อน
บ่มีรสชาติขมเลยมันมันอย่างเดียว
มันห้าเดียวกันเลย
ขมเลยมันอย่างเดียวเลย
ได้ฮีแล้วมันบอเนี่ยเฮ้ย
พักกันสุรุ
เขาว่าเข้ากลับมาจาก
กับบักกีกยา
เข้ากลับมาจากนี้แต่ว่าบ่ติด
อีเกลือมาแล้วป่ะ อีเกลือน้อยนะ
บ่
เข้าตัวเราได้ล่ะ
อูเน็ตได้
เอากันเด้อใจเย็นเด้อกำลังเดี๋ยว
เน็ตใส่ต่ำส้มอะไรบ้าง
มาดอก
อืม
เอ้าผลตรวจรอบสองยืนยันผลติดเชื้อโควิดแม้วันที่ยี่สิบแล้วนะ ไทม์ไลน์ของผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสองปี
ยี่สิบสี่ปี ดู
นักมวยไหม
นักมวยยี่สิบสี่ปี
วาร์ปเบิร์บอะไรนะใช่ไหมเนี่ย
อืม
ตั้งแต่วันที่หกมาเนี่ยเขาไปไหนมากเนี่ย
บ่แม่น
วันที่
อืม
เขายัง
หักแล้วครับผมเอา อีสานไทเลยไปสำนีเด้อครับสวัสดีครับ
มีแฟนคลับด้วยเหรอ